สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survival นั่นเองทุกคน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาซ่อมโต๊ะนี้กันเลยครับผม ข้างหน้าผมเลย นี่เลย คือผมเตรียมวัตถุดิบมาตั้งนานแล้วทุกคน แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาทำนะผม แล้วก็ เราจะไปสำรวจหอคอยทางทิศตะวันตกด้วยนะครับผม โอเค มา สรุปแล้วครับผม มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผม นี่เลย มันก็จะเป็นหน้าต่างของตกแต่งโดรนใช่ไหมแต่ว่าเราต้องหาพิมพ์เขียวมาก่อนนะผม เราถึงจะรู้ค่าสถานะต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดี เราควรเก็บตัวไหน เราควรใส่ตัวไหนนะผม ของที่ใช้อัปเกรดก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน เยอะเลยแหละทุกคน อันไหนมันดี อันไหนมันไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่รู้วิธีแต่งด้วยดิ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไปหาแปลนตรงนี้มาให้ได้ก่อนนะผม ก็คือเราต้องขยันลงศูนย์ขนส่งนั่นเองทุกคน โอเค ป่ะ เราไปอีกสถานที่หนึ่งกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปขยายสัญญาณ ที่หอคอยทางทิศตะวันตกนะผม ผมยังข้องใจอยู่ว่าไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีตัวไหนมันไม่ดีอะทุกคน โอเค ของที่ใช้ในคลิปนี้นะผม นี่เลยครับผม เสาสัญญาณแล้วก็ ยางดำต่างๆนะผม แต่ว่ามันขาดชิ้นหนึ่งนี่หว่า ต้องไปเอาที่ถิ่นฐานนะผม ลืมขนาดเตรียมไว้แล้วนะเนี่ย โอเค แต่ว่าผมทำไว้อยู่ทุกคน ในเครื่องนี้มีไหม นี่ไง อันนี้10อันนะผมที่ต้องใช้นะ ป่ะ ในที่สุดนะผมก็ผ่านสักทีนะผม นานแล้วเนี่ยผมทำกว่าจะของจะครบนะผม นานจริงๆครับผม มาดูกันว่าถ้าเราขยายสัญญาณแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ผมมีคำเตือนผมไปดูสปอยมาก่อนหน้านี้เห็นคลิปช่องต่างชาติเขาทำ มีผีเยอะมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเยอะเท่าไหร่ครับผม ผมก็เลยเอาของแบบจัดเต็มเลยนะ อันนี้บ้านผมก็เพิ่งโดนปล้นมานะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ไปปล้นกลับเลย ปล่อยไว้ก่อนนะผม โอเคเอาน้ำมันตรงนี้ก่อนครับผม น้ำมัน ATV หมดนะผม ไม่ได้ขับนานแล้วว่ะทุกคน สนิมขึ้นแล้วมั้งเนี่ย ATV ผมเนี่ย โอเค อย่าเพิ่งเติมเข้าไปครับผม เพราะว่าน้ำมัน ของ ATV อ่ะ มันกินน้ำมันมากเลยนะทุกคน ดูนะ เนี่ยนะ 75 นะ โอเค อันนี้บ้านหลังที่มาปล้นผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปปล้นกลับครับผม มา ลองกดดูครับผม ไม่ถึงนะเนี่ยทุกคน น้ำมัน 75 เนี่ย นี่หมดละ หมดเร็วมากทุกคน เพราะฉะนั้นวิธีการประหยัดก็คือเราเติมไว้สักถังหนึ่งแล้วเราก็กดข้ามเรื่อยๆนะทุกคน ให้มันใช้พลังงานดีกว่าครับผม โอเคมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม มานี่เลย เจ้าเครื่องนี้นั่นเองครับผมที่เราจะซ่อมนะผม กดเติมของไปเลยครับผม เฮ้ย อ้าว มีน็อตด้วยเหรอ <laughs> งานเข้าครับผม ในตัวมีปะเนี่ย อ้าวผมก็ดูมาแล้วนะ ผมก็นึกว่าผมละเอียดแล้วนะ ลืมน็อตเฉยเลยว่ะ น็อตสกรู40 อันนะผม ในตัวมีไหม ไม่มีเลยว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวผมจะขอกลับไปเอาที่บ้านก่อนนะ ไม่มีครับผม โอเค กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผม ถ้าเราซ่อมเสร็จนะ กดเติมของไปเลยครับผม สรุป เรียบร้อยผ่าน quest นี่ไง มาละ มาแล้วโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับผม กี่ตัวเนี่ย 4 5 6 6 ตัว ต้องใช้ปืนแล้วทุกคน ไม่ไหวเยอะเกินครับผม โอ้โห ดูเลือดด้วยนะผม ดีที่ผมเอาชุดมาถึก มีบอสด้วยนะ นี่ไงบอสมาละ โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ โอเค ใช้สกาเลยครับผม ไม่ไหวละ แรงเกินครับผม เดี๋ยวจะตายเอานะครับผม อุ้ยตัวบอสยิงไม่เข้าเลย ลดแค่2เองอ่ะทุกคน อุ้ยสกาลดแค่2เองนะครับผม อุ้ยมันตีแรงมากเลยว่ะ เฮ้ยไม่ใช่มันตีแรงมันถึกมากเลยทุกคน มาลองใช้ปืนเจาะเกราะดู เจาะเกราะเข้าแค่7นะครับผม อุ้ย มันมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอ อาวุธตีล่ะ อาวุธตีเข้า2มา VS ล่ะ VS เข้า5ดอก critical นะผม AK 1 กับ 2 ทุกคน สภาพ อุ้ยทำไมมันถึงขนาดนี้เลือด 1,000 เลย นี่ไงเราก็ไม่ได้ดูวิธีการที่เขาฆ่าด้วยไง ผมรู้แค่ว่ามีผีกี่ตัวนะผม ไม่รู้ว่าใช้อาวุธอะไรนะผม ถ้างั้นเราก็ใช้เจาะเกราะนี่แหละทุกคน ปืนห้องแลบนี่แหละอะ ถึงแม้มันจะยิงเข้า7นะผม ก็น่าจะเป็นปืนที่ยิงแรงสุดละ โอเค ปืนจะพังครับผม อันนี้เข้า2เจ้ายักษ์หนองน้ำนะผมชื่อ ตีแทบไม่เข้าเลยทุกคน โชคดีนะครับผมที่ผมรู้ก่อนนะผมเตรียมปืนมาอย่างเยอะเลย อุ้ยชุดเราแดงนี่หว่าลืมดูชุดครับผม งานเข้าแล้วครับผม มาเราต้องรักษาระยะแล้วครับผมถ้างั้นน่ะ400ละ โอ้ยิงแทบไม่เข้าเลยว่ะทุกคน ถึกมากครับผม สกายยิงเข้า2ครับผม2กับ1เองอะ400แล้ว ต้องรักษาระยะครับผมเพราะว่าชุดเราจะพังแล้วครับผม กว่าจะตายทุกคน300แล้วครับผม ยิงแล้วก็ถอยไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่า คือชุดเราก็จะพังครับผมไม่รู้ว่าชุดพังแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อาจจะตบเราแรงกว่านี้นะผม อันนี้ผมใส่ชุดแบบจัดเต็มเลย ยัง damage เข้าที่15เลยนะ โอ้โหปืนสกายยิงแทบไม่เข้าเลยครับผม โอเคเหลือ100นิดๆแล้วครับผมพังไปละปืนเรา อันนี้แล้วกัน100เดียวครับผม100สุดท้ายแล้ว ต้องเตรียมของมาด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ยัง ไม่ได้ผ่านมาจุดนี้ครับผมนี่ไงผม มาเป็นไกด์ละแต่ว่าส่วนมากก็ พี่ๆน้องๆอาจจะได้ครบหมดแล้วมั้งโดนผมอาจจะช้าก็ได้นะ อันนี้ถือว่าผมช้ามากเลยนะทุกคน ถิ่นฐานเราไม่ได้ทำไงมันก็เลยไปเสียเวลาตรงนั้นนะผมถ้าใครเล่นก็แนะนำว่าต้องทำถิ่นฐานไปคู่ไปด้วยนะผม โอเคอันนี้เขาบอกว่าให้เราปล่อยโดรน มาเอาโดรนเรามาครับผม ปล่อยโดรนปล่อยยังไงปล่อยตรงนี้ปะ ไม่ได้ไม่ใช่นี่หว่า นี่ครับผมอ๋อมันจะให้กดตรงนี้ครับผมกดตรงเครื่องตรงนี้ นี่เลยโดรนก็จะขึ้นไปสำรวจ โปรดรอนะผม โอเค แล้วเขาบอกให้เราว่ากลับไปที่ถิ่นฐานครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม บอสก็ไม่มีอะไรนะผมไม่มีของรางวัลอะไรเลยทุกคน สำหรับการฆ่านะผม โอเคมาไปที่ถิ่นฐานก่อนนะผมตามเนื้อเรื่อง สำหรับโดรนที่ใครที่ยังไม่มีใช่ไหมผมแนะนำว่าให้มาที่ถิ่นฐานเดี๋ยวผมจะพาไปคุยครับผม ตัวเดียวกันเลยทุกคน ผมต้องเดินมาที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะเพราะว่าผมเป็น VIP นะผมถ้าเราเดินมาปั๊มน้ำมันอ่ะผมจะไม่เสียพลังงานนะผมทำไมผมถึงเดินมาปั๊มน้ำมันนะผม เดินมาปั๊มน้ำมันก่อนแล้วค่อยเดินกลับไปที่ถิ่นฐานครับผม โอเค ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาถิ่นฐานเราอยู่ตรงนี้ ผมว่าตอนนี้ มีแผนว่าจะทำ ช่องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องนะผม จะเป็นเกี่ยวกับการปล้นบ้านโดยเฉพาะเลยนะผม ตอนแรกว่าจะทำลงช่องนี้ด้วย คือมัน ช่องเนี้ยผม เอาจริงอยากจะตามแค่เนื้อเรื่องหลักของเกมเฉยๆนะผม แล้วก็อัปเดตทั่วไป ส่วนการปล้นบ้าน อีกช่องนึงเดี๋ยวผมจะแยก เป็นการปล้นอย่างเดียวเลยทุกคน ส่วนถ้าเราเจอบ้านหลังไหนดีๆ เดี๋ยวเราค่อยลงช่องหลักแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่อะไรครับผม เผื่อเกิดวันใดวันหนึ่งช่องนี้มันบินนะผม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผม เป็นการรับมือไว้ก่อน เป็นการเตรียมพร้อมไว้ครับผม เราก็จะได้ทำช่องรองเราไว้ด้วยเลยครับผม โอเค นี่ครับผม ให้เรามาคุยกับคนนี้นะ อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้โดนใช่ไหม เราก็ต้องมาคุยกับผู้ชายคนนี้ครับผม เนี่ย แล้วเขาจะบอกให้เราไปสถานที่ต่างๆนะผม โอเค อันนี้ คือปรับสัญญาณนะผม ตามหา สัญญาณ จากไหน เหมือนให้เราออกไปข้างนอกครับผม ชานเมือง อุ้ย แมปใหม่ทุกคน เร็วๆนี้นะผม แมปชานเมือง ดินแดนน้ำแข็งนั่นเองทุกคน อ๋อ นี่เลยครับผม ถ้าใครที่ขยายสัญญาณเรียบร้อยแล้วก็จะ แมปตรงนี้จะโผล่มา แต่ว่ายังไปไม่ได้นะผม แค่เปิดไว้เฉยๆ ตอนนี้ยังมาไม่ได้ครับผม ใช้ได้เร็วๆนี้ ยังไม่เปิดนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้แหละผม คร่าวๆ เบื้องต้นนะผม ตอนนี้เราก็ตามทันทุกคนละ ที่เหลือก็หาของอัปเกรดโดรนต่างๆนะผม แล้วก็เล่นทั่วไปครับผม เผื่อแพทใหม่มาอย่างเงี้ย เผื่อชานเมืองมันเปิด เราก็จะได้เข้าเล่นได้ทันทีเลยครับผม ทำคลิปต่อได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม คร่าวๆ สำหรับวิธีการเปิด แล้วก็โต๊ะใช้งานตรงนี้ครับผม โต๊ะนี้พิมพ์เขียวโดรนต่างๆ ก็หาได้จากศูนย์ขนส่งนั่นเองทุกคน อันนี้ก็แท่นชาร์จ ยังไม่รู้เลยว่าชิ้นไหนดีชิ้นไหนไม่ดีครับผม ยังไกด์ทางให้ไม่ได้นะผม เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวค่อยเล่นๆไปนี่แหละทุกคน เดี๋ยวมันก็รู้เอง แต่เราก็ได้เองครับผม ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนอะไร ไม่ต้องเติมอะไรมากมายครับผม นี้ แต่ว่าพูดถึงของที่ใช้อัปเกรดก็ใช้เยอะเหมือนกันนะทุกคน เยอะจริงครับผม ของแต่ละอย่างที่ใช้นะครับผม ผมเห็นมันเป็นหวอด้วยนะทุกคน เราสามารถเอาโดรนเราอะไปดึงเป็นความสนใจไว้ให้ดึงซอมบี้ไว้ให้แล้วเราปาระเบิดก็ได้นะผม อนาคตอาจจะทำได้นะผมอะแต่ว่าตอนนี้มีช่องอื่นทำเรียบร้อยแล้วผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ